สนใจเป็นแฟนบ้างไหมล่ะงั้นอ่ะไม่เป็นพี่อ่ะ
อะไรนะ
สนใจเป็นแฟนไหมไม่เป็นพี่อ่ะ
โอ้ยไม่กันก็อย่างเราพูด
ดี <laughs> ก็ราบสวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่องไกด์ รายเหมือนเดิมทุกคนก็เข้ามาจีบสาวในเอซ่า EP ที่325แล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ก็ไอ้เหี้ยเข้ามาจีบสาวก็ได้ประมาณกี่คนวะคลิปนี้ประมาณ1 2 3 4คลิปนี้ก็ประมาณได้4คนนะครับทุกคนก็มีแต่คนแจ่มๆเลยบอกแค่นั้นแหละ ก็โอเคก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าใครให้อยากให้ทำ Q&A ก็ ขอให้ถึง 100,000 ซับก่อนนะครับทุกคนก็จะมาทำ Q&A ให้นะครับทุกคนก็โอเค อย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่า Let's go ไป เธอชื่ออะไรหรอ
ตามนี้ข้างบน
ข้าวเจ้า
ข้าวแกงไง
ชิบหายแล้วหิวเลย <laughs> มีสักถุงไหม
อย่างนี้ก็
<laughs> หิว แล้วหิวว่าดีเลยอ่ะ อันนี้เธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ให้ทายให้ทาย
เดี๋ยวขอดูหน้าเต็มๆดิ เราเป็นคนที่ไทยไหมนะ หน้าอย่างนี้สีขาวๆอย่างนี้ ยะรา ไม่ใกล้เคียงเลยใช่ไหม
ยะลาเนี่ยมันที่ไหนภาคใต้
<laughs> ไม่ใกล้เคียงใช่ไหมเอาใหม่เดี๋ยว
เกือบเกือบ
เกือบใช่ไหม งั้นก็ สกล
อืม
ไม่ใช่อีก ปัตตานี
อืม
อ่ะ เฮ้ยเธอเอาตัวเธอไม่คิดจะเฉลยเหรอ
นะ
เชียงใหม่
อืม
เชียงราย
อืม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยคืนนี้กูจะถูกไหม
เกือบถูกอ่ะ
น่าน
อืม
เพชรบูรณ์
เธอเป็นคนที่ไหน
กำแพงครับผม
กำแพงแสน
กำแพงเพชร
<laughs> ให้ทาย
เฮ้ยเธอขำอะไรเนี่ยเธอสูบชาไหมอยู่ดีๆเธอก็ขำ
ถามเธอแหละ
เราเรื่องอะไรอ่ะ
ตลกอะ
เอ้าเราตลกเหรอหน้าเราตลกเหรอ
หน้าเหมือนตลาดเลย
เออพอดีเลยไปเดินกับเราว่าตลาดอะ สนใจไปเดินกับเราปะล่ะ
อืมเสียวเสียว
เสี่ยว
อืม เร็วทายถูกยังไม่ถูกปัดเลยนะ
โอ้ เอาชิบหายแล้วกรุงเทพ
เกือบเกือบ
โอ้ยไม่ใช่
นะ กรุงเทพอะถูกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาเกือบอีกครับ
โอ้ โห
เก่งไหมแล้ว
มีIG ป่ะเนี่ย
มีครับผม KII_001
โอเคจัดทันเลยแป๊บนึง แป๊บนึง มาแล้ว
K
แป๊บแป๊บแป๊บ
R เอ๊ะ
โอ้โหไอ้นี่ก็เร็วเกิน
อยากให้อยากให้อยากให้เอ้ยไม่ใช่
อ่ะบอกมา
KRAI
อ่ะฮะ
_001
คือเกิด00201เหรอ
001
คนนี้เหรอ
ครับ
โอเคฟอร์ไปแล้ว
ยังไม่เห็นเด้งขึ้นมาเลยอ๋อเด้งขึ้นมาแล้วอ๋อเนี่ยข้าวแกงมาชื่อเล่น
แกงแกง
เอ้าก็มันขึ้นแค่ข้าวแกง
อ๋ออ๋อ
ข้าวแกงอะชื่อเล่นชื่อจริงอะ
ชื่อจริงก็ข้าวแกง
อ๋อข้าวแกงนามสกุลอะไร
เอออ้วนมาก
เอ้านามสกุลอะไรชื่อจริงข้าวแกงนามสกุลอะไร เขียวหวาน
นามสกุลข้าวต้ม นามสกุลข้าวต้มข้าวแกงข้าวต้ม
อ๋อเฮียโคตรแปลกเลย หิวใหญ่เลยกูยิ่งดึกๆด้วยเนี่ยเฮ้ยเธอเข้ามาเล่นทุกวันไหม
ไม่เข้ามาเล่นวันเนี้ย
เอ้า เหมือนกันเลยอะเราอะ
สตอแหละสตอ
อะ จริงจริงจริงเนื้องอกกันเลยอะเราสองคนอะ
เนื้องอกเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมไม่น่าจะเป็นเนื้อคู่เรา
นึกว่าเนื้อที่เราไว้
อ๋อ
หยอกหยอกหยอก
รอบองซะแล้วรอบองซะแล้ว
ไม่อ่ะไม่ชอบคนดูดบ้องด้วย
ชอบดูดแหละ
ไม่ชอบคนดูดอะไร
อ๋อดูดนมได้ปะ
ว้าว
เป็นขวด
อ๋ออ๋ออ๋อนม
เป็น เป็นขวดเป็นขวด
ได้ได้
เออโอ้โห มันจะได้ร่างกายแข็งแรงไง อืมเนี่ยให้แค่นิ้วโป้งเหรอ
เอาไปเลย สองนิ้วโป้ง
เราเอาตรงๆเราไม่อยากได้นิ้วโป้งอ่ะ
อยากได้
อยากได้ใจเธอ
อยากได้ตังค์แหม เสียวเสียว อายุเท่าไหร่วะ
20ครับ
อุ้ยเหมือนกันเลย18เนี่ย
อะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเธอไปเรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ยเท่า18กับ20เท่ากัน
<laughs> ก็อีก2 ปีก็เท่ากันแล้ว
อ๋อมันไม่เป็นไรหรอกมันอายุมันต่างกันแต่มันเป็นแฟนกันได้นะเธอ อืมอยากลองเป็นดูไหม
<laughs> โอ้โห คุยแค่กี่นาทีเนี่ย
เอา บ้าเธอมันไม่เกี่ยวหรอกเว้ยแบบคนมันจะใช่อ่ะคุยกี่นาทีมันก็ใช่ว่ะ อืมไม่จะ
อ้วกได้ปะขออ้วกได้ปะ
ไม่ ไม่ <laughs> มันไม่จำเป็นต้องคุยถึงปีสองปีเว้ยเธอ แค่แบบว่าแค่แบบว่าในใจเธอบอกว่าแบบเราใช่อ่ะอืมแค่นั้นแหละ
อืม
คิดว่าเราใช่อ่ะอืมมันก็ได้คบกันแล้วจริง
เรื่อง งั้นถ้าไม่ใช่อ่ะถ้าไม่ใช่อ่ะถ้าไม่ใช่อ่ะ
ถ้าไม่ใช่เราก็จะเสียใจร้องไห้อยู่ตรงนี้นี่แหละ นี่เป็นไงดึงดราม่าเลยกู
สายไปรับIG เราเลย
อ่ะ เรายังไม่หายคิดถึงเธอเลยนะ อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยใครโทรมา เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยจบ สวัสดีครับ ฮัลโหล อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ อ้าวชิบหายแล้ว
เพิ่งเจอโทรศัพท์ตังโทรศัพท์โตค่ะ
โอ้พังซะบ้าง ห้างแล้ว
เจ้าน่ะนะเห็นโทรศัพท์ไปห้างแม่นบอลอ่ะ
โอ้ บอแมนบอแมนเลยบอแมนเลยอยา
ในหนามันเห็นหนาเจ้ามันตกโปกลงไหนบอ้
โอ ย ซื้อยังเนี่ย
ชื่อเตยค่ะใบเตยอาสยาม
เจดโด อยากมีแฟนเป็นนักร้องเลยกูเนี่ย
ไอ้ละคุยอย่างจ้า
ชื่อไก่ครับ
โอ้ยบอกว่าเป็นแต่ว่าบอกอย่าง
ไก่พาเที่ยวอ่ะรู้จักไหม
โอ้ไก่ไก่
แมนครับ รู้จักบ่เนี่ย
ไก่นี่ไก่
ไก่พาเที่ยวอ่ะ
ห่วยเนี่ยไปเนี่ยมามันคือคู่เตยเลยแบบนี้
โอ้โห
ร้องเพลง
คือว่า
ร้องเพลงให้ฟังกันนะ
โอ้ห้องว่าเป็นนะ
ฟังว่าเป็นเดาเป็นอย่างเดียว
เออแมนเออบ่แมนห่วย อยู่กับไผอ่ะ
เดาค่ะ เดาเจ้าโบกันนะ
อยู่กับผาอยู่กับผา
อยู่กับเพื่อนสาวจ้า
โอ
อีพนาว่าบ่ผู้เบากันนะ
้ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาว่าให้ถามเจ้าบ่คนใส่
กำแพงครับผม
กับแม่เพชรมันเป็นเพื่อนบ่มีบ่เป็นเพื่อนมาขามใหญ่เด้
แม่ กล้วยใหญ่
ขามใหญ่
กล้วยใหญ่
เสื้อดอกว่าซั่นวะ
อันซ้ำแขนเนี่ย
จะไม่ได้อาปากตรงปูงบอก
โอ้ย
ข้างปะไตที่เขาข้างคนบอก
อะไรนะครับ
ข้างปะไตที่ว่าค้างบอก
อื้อหือ สุดอะถึงก็สุดคอ
ตายไปแล้ว
ตายเอาดับแนวเลยเอา เล่นน่านไปเล่นน่านไป
เล่นนานไปจะลืมโคตร
เล่น
ลืมแล้ว
โอ้ จากเทือปะนะจากเทือปะนะ
มาจ้าแหลมฉบังค่ะชลบุรีค่ะ
อือหือกูอยาก
ของนี่ว่าลืมซื้อของแล้ว
ห้องไหนห้องไหนเดี๋ยวเราจะไป จะได้ไปถูก
นี่ค่ะห้องผมค่ะประตูห้องไหมคะ
โอเคเดี๋ยวจะได้ไปถูกเลย ไม่มีแอร์หรอห้องเนี้ย
มาค่ะ
ห้องนี้ไม่มีแอร์หรอ
แอร์ไม่มีค่ะไม่ได้อีแก่สองตัวนี่เห็นไหม
โอ้ร้อนตายเลยอย่างนั้นร้อนตายเลยอ่ะ
มหอนดอกหน้ากับพี่กระโดดอยู่
อือหือ
ถุงยางไม่มีเจลหล่อลื่นฟรีค่ะน้ำมันพืช10 ขวด วัสลีนอีก2 กระปุกค่ะ ถ้วย
เอ้ยน่าไปน่าไปนะเนี่ยน่าไปนะเนี่ย
กำแพงเพชรฝนตกไหมอ่ะ
เออตกครับผม
วันนี้ก็ตกเหมือนกันแต่ยังร้อนเหมือนเดิม
อ๋อเหรอหาคู่นอนอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา
อื้อหือเซิร์งไงสิเซิร์งไง
ชื่อไหนชื่อไหน โอ้ยบอกมัน
หยอก
มาที่เชิงเดือนเก่าเนาะ
หยอกหยอกว่าวเล่นว่าวเล่นเว้ย
เอ้าพี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
20ครับ
ว้าย เดี๋ยวจิบายหัวผู้เฒ่าเด้อ
เออ โอ้ย ใหญ่เด้อ
ยาจิบายสีอยากสีเล็กหน่อยเด้
โอ้ยจากสีผู้ใหญ่เด้ หยอกหยอกว่าวเล่นว่าวเล่นเด้อ
อายุจักปี
20
มาเสียดอก
เอาอีหลี
อันนี้อายุซ้ำไหนเอาหายไปได้อายุซ้ำไหน
เอ่อ24
เฒ่าโพด
อ๋อ22
จ้า
ไม่มีรางวัลให้เราเหรอ
ถอกแต่แล้วสิว่าถอกข่อยไม่ติดไป
ไม่มีรางวัลให้เหรอเหรอ
จะเอาอะไรล่ะคะ
เอาเธอเอ้ยไม่ใช่เอาน้ำแก้วนึง
น้ำแก้วหนึ่ง
ครับ
มากินเป๊ปซี่
โอ้กินเป๊ปซี่แล้วซี่เก่งนะ
มากินเป๊ปซี่กับสีเป็นคือเก่าเลยแหละ
โอ้แม่นวะล่ะห่วย กี่ตัวบ่กี่ตัวบ่เนี่ย เธอชื่ออะไรฮะเธอ
จะเล่น ไม่ต้องรู้ชื่อ
เอา ทำไมอ่ะงกจังเลยชื่อเนี่ยงกจังเลย
ไม่เราคือยังไงเราก็ไม่ได้รู้จักกันอยู่แล้วถูกไหม
รู้ได้ไงเราอาจอนาคตเราอาจจะได้เป็นแฟนกันไม่ใช่
โอ้
อันน่ะ
ยากนะพี่ในแอปเนี้ยยากนะ
ไม่แน่หรอก
คุยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
ของอะไรมันไม่แน่ไม่นอนหรอกถ้าทุยมันไม่แน่ไม่นอนหรอก
มัน ที่เอาจริงๆหลายคนแล้วนะที่แบบคุยดูแล้วแบบแป๊บเดียว
ทำไมอ่ะอ๋อเธอไปคุยไปเจอคนที่แบบมันไม่จริงจังกับเธอดิ
เธอก็เหมือนกันเชียว
บ้าอย่าเราไปใส่ร้ายเราอย่างนั้นสิ
ร้อนตัว
เธออย่าใส่ร้ายเราดิเสียใจว่าเธอพูดอย่างนี้กับเรา
เอาจริง
เราจะร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่ต้องมองคนอื่นหรอกเรามองตัวเราเองขนาดเราก็
จะ
ไม่ได้คิดอยากจะคุยจริงจังอ่ะ
ถ้าเกิดให้มองตัวเราเองแล้วเราเป็นคนที่จริงจังมากเลยอ่ะอืม
พูดให้ตัวเองดูดี
เจ๊ไม่ใช่อันนี้เราพูดออกมาจากข้างในเลยข้างในความรู้สึกของเราเลยไง
ส่วนน้อยเอาจริงๆน้อยมาก
นี่ไงเธอตัดสินคนภายนอก
เอาจริงๆเท่าที่ลองคุยมานะ
ก็เธอยังไม่เจอเราไงเอาแค่นั้นแหละดีอยู่ไง
โอ้
ทำไมอ่ะเธอไม่เชื่อใจเราขนาดนั้นเหรอหน้าตาเอาตรงๆหน้าตาเราแบบเป็นคนแบบไอ้โกหกโกหก
หน้าตาไม่น่าเชื่อถือเลย
โกหกอะไรปิ้นป้อนขนาดนั้นเหรอ
หน้าตาไม่น่าเชื่อถือไง
ตอบไม่ดีต่อยนะ
อ้าวปล่อยถึงก็มา
<laughs> อย่าขาเล่นละเล่นละเล่น
เล่นเกมอยู่หรอ
อ่ะ โอ้โหหน้าตาเราเหมือนคนเล่นเกมขนาดนั้นเหรอ
เอาก็เธอเก้าอี้เกมเหรอ
กุยเอ้ยกูจะตอบกับคนเขาอย่างไรเดี๋ยวมันซื้อมานั่งไม่ได้เลยไงคนไม่เล่นเกมมันซื้อมานั่งไม่ได้หรือไง
เอาไม่รู้ส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะชอบเล่นเกม
เราไม่ชอบเราไม่ได้เล่นเกมเราไม่ได้ติดเกม
จริงเหรอ
ครับฮะ
แต่ติดหญิง
ติดเธอเอ้ยไม่ใช่นี่
เฮ้ยไม่สายตารอบแรกก็คือ
<laughs> อยากละเล่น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 เราติดบอล
แต่เราเชื่อนะแต่เราเชื่อเราเชื่อ
เราดูบอล เราดูบอลเราติดบอล อืม อันนี้เธอเอ้ยอะไรใครจะพูดอะไรเธอจะหนีจากเราแล้วเหรอ
ไป ไม่ก็แต่เธออยากคุยกับคนอื่นแล้วก็แบบให้เวลาเธอคุยกับคนอื่น
ทำไมอ๋อเธอไม่ชอบเราไม่ใช่สเปคเธอว่างั้น
ไม่เราแบบไม่ได้อยากคุยนานไง
อ่ะอ๋อเธอเป็นคนที่คุยกับใครไม่นานไง เธอเจ้าชู้ไงเรารู้
ไม่เพราะว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ไง
เออเออกูคุยขนาดนี้กูยังไม่ใช่อีกเออไม่ใช่ไงใช่ไง
ไม่ จะบอกยังไงดีอ่ะ
ใช่ไงเออเรามันไม่ได้สเปคเธอมันไม่ถูกใจเธอไง มันไม่ตรง
อีมาตัดพอเพื่อ
มันไม่ตรงใจเธอไง <laughs> เออ
พี่อยู่จังหวัดอะไร
เสียใจอ่ะเยี่ยวกำแพงครับ
กำแพงเพชรเหรอ
ครับผม
ยังเรียนอยู่ปะเนี่ย
ครับผม
เทคนิคกำแพงเหรอ
ครับผม ทำไมเธออยู่ไหนเนี่ย
เราก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
เฮ้ยกำแพงด้วยเหรอ
เออเราเคยไปนะ
แล้วเธอมาทำไมมาหาแฟนหาแฟนแฟนเก่า
อ๋อ เรามีเพื่อนอยู่กำแพง
มาหาแฟนเก่าก็บอกมา
โอ้ยไม่เคยมีแฟนอยู่กำแพงหรอก
อ๋อแล้วไม่คิดอยากจะมีเหรอ
เอ้า ก็มันไม่เจอเนาะ
คิด
เราอะเราเคยไปกำแพงเราเคยไปอันนั้นอะ
ยังไม่เจออีกเหรอ
ชื่ออะไรพันกระต่าย
อ๋อไปทำอะไรแถวนอกๆเลยอะ
อ้าวก็เพื่อนเราอยู่ตรงนั้น
เธอไม่เห็นมาหาเราบ้างเลย
เอาเราไม่รู้จักเขา
ก็เนี่ยเราก็รู้จักกันแล้วไง
ไม่ได้รู้จักยังไม่รู้จักชื่อเลย
อ่ะเอา <laughs> เธอไม่ถามเรา เธอไม่ยอมบอกชื่อเราด้วยอ่ะ
ก็บอกว่าเรียกถือเรียกถือก็พออ่ะรู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อ
เออก็ได้เราแค่เป็นคนแค่เคยรู้จักกันก็ได้ เออใช่ไง
พี่อยู่อำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
อ๋อ
เออเราน้องเธอ
น้องจริงปะเนี่ยเอาจริง
จริงจริงโอ้โหหน้าตาเหมือนคนโกหกขนาดนั้นเลยเนี่ยถามจริง
ไม่ก็แบบเผื่อเธอรุ่นเดียวกันกับเราไง
ไม่เรา
เพราะเธอโกหกอย่างเงี้ยเพราะว่าคนในแอปนี้ชอบโกหก
แล้ว 20 ปีนี้21
อ๋อ
ครับ
ก็รุ่นน้องเราเป็นปีเอง
ก็เธอก็เป็นพี่เราอยู่ดีแหละ
อ่ะก็พี่ปีเดียวเอง
เออสนใจเป็นแฟนบ้างไหมล่ะงั้นอ่ะไม่เป็นพี่อ่ะ
อะไรนะ
สนใจเป็นแฟนไหมไม่เป็นพี่อ่ะ
โอ้ยไม่ถูกกันก็อย่างเราพูด
ดี <laughs> อย่านะอย่าเล่นกับเรานะ
พี่เรียนปวสสาขาอะไรอ่ะ
ช่างยนต์ครับ
พี่อีกแล้วโอ้ย
น้องเรียกแฟนนะเอาง่ายๆเอ่ะ
ช่างยนต์ ปีนี้ก็จบแล้วสิ
ครับผม
ไหนอ่ะ
เอาอะไรมาให้เราไหม
บอช่วงนี้ไม่ได้กลับบ้าน
ทำไมอ่ะโอ้โหเสียใจว่ะแฟนไม่เอามาให้ว่ะ
เอ้ยเราไม่ใช่เป็นแฟน
เอ๊ะ เอาเนี่ย <laughs> เอายังไม่ใช่เหรอ
มโน
เอารีบรีบรีบเรารีบแล้วขอโทษ
มันเหมือนได้ยินเหมือนคนหัวเราะเวลาพี่พูดอ่ะ
เอาเหรอ หรือว่า
พี่อีกแล้ว
โอ้เรียกเราพี่อะบอกให้เรียกเราว่าแฟนบอกให้เรียกเราว่าแฟนอย่าเรียกเราว่าพี่
เออไม่ถนัดเด้
เออเรียกเราว่าแฟนแค่นั้นแหละ
อบอขนาดคนที่เคยเป็นแฟนเก่าเราไม่เคยเรียกเลย
แต่เอ๊ะทำไมอะก็เรียกเราคนแรกไงจะไปยากเลย <laughs> คือบอมัก
พี่เอ้ยเธออะพูดอย่างนี้กับทุกคนปะเนี่ย
บอครับบอครับ แมนแมนแมน บอ
คนอีสานเหรอ
บอแมนครับผมบอแมนคนอีสานครับ
พูดเหนือได้ปะ
กำแพงครับคนกำแพง
อู้เหนือได้กะ
พูดไม่ได้
จริง
เธอพูดได้เหรอ
ก็พูดไม่ได้
อ้าว แล้ว
เนี่ยมันเหมือนคนหัวเราะอะ
โอ๊ย ปวดจิตจริงๆเลย
ทำไม
เหนื่อย
ท้อเองแล้วเหรอ เฮ้ยกินน้ำท่อมปะเนี่ย
ไม่ใช่กินเป๊ปซี่ครับผม
กินกุจีตอนนี้เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะมันกินไม่ได้เหรอเป๊ปซี่อ่ะ
ก็ไม่ทำไม
เธอมีปัญหากับเราไหม
ไม่อยากมีหรอกไม่ได้เกี่ยวข้องเลยด้วย
เอ้ย เออใช่ไงตอกย้ำอยู่นั่นแหละเออเราไม่เกี่ยวข้องกันไง ตอกย้ำอยู่นั่นแหละเสียใจว่ะเศร้าว่ะอยากจะร้องไห้เหรอ
เอาลองให้ฟังดิ อยากฟังเสียง
เราจะร้องไห้เฉพาะคนที่แบบคนที่เป็นแฟนเราไงเธอเป็นแฟนเราดีเราจะร้องไห้เลย
พูดง่ายขนาดนั้นเลย
ง่ายง่ายคือเธอแค่แบบยอมตกลงเป็นแฟนเราแค่นั้นแหละ
อ๋อแฟนปลอม
อ่ะไม่แฟนจริงๆดิอย่าไปปลอม
โอ้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ อ่ะตรงๆอ่ะสมมติอ่ะเอาแบบตรงๆแบบเราไม่รู้จักอะไรเธอชอบเราไหม
ไม่ใช่ ชอบเลยเหรอ
เออถ้าเราถามนี่อันนี้แบบสมมติเราแบบมัน
นี่เธอจะบ้าเหรอเราแบบเพิ่งเคยเจอเธอในแอปนี้ด้วย
เออ เออก็นั่นแหละสมมุติไงเพิ่งเคยเจอแบบ
คนบ้าอะไรจะเจอชอบเลย
ที่อ่ะที่ผ่านมาแบบตรงสเปคอะเราคือตรงสเปคเธอไหม
เราไม่ได้มีสปีกเรามั่วมากเธอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอ่ะหมดสิทธิ์เออไม่ถือว่าไม่ได้ถามเลยก็ได้
แบบเธอก็ได้อยู่นะ
เออก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ก็ได้อยู่นะ
เหี้ยคำว่าก็ได้อยู่
ก็ได้ ก็ได้ก็คือก็ได้
เออ เอออ๋อก็ได้ก็ได้เอา
ได้ก็คือได้ไง
ครับ
ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ครับครับผมครับ โอเคเป็นไงทุกคน EP นี้ ก็โอเค EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เจอกัน EP หน้านะครับทุกคนจุ๊บๆบ๊ายบาย